ว้าววันนี้มีพัสดุปริศนามาส่งนะ อุ๊ยใครทักมาคาดว่าน่าจะเป็นพัสดุของพี่ชายเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอะไร แกะ <laughs> ของไหนดี แกะกล่องไหนดีแกะกล่องน้อยก่อนแล้วกันกล่องใหญ่เอาไว้ก่อน เรามาแกะกันเลยทุกคน เฮ้ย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  อุ้ยหมูยอหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อุ้ยอุ้ยน่าจะเป็นอ๋อ นี่น่าจะเป็นประกัดนะครับผมมาพี่ชายส่งประกัดมาให้อ่ะโอ้ใบตองใบตอง ว้าวดูดิทุกคน สี่ถุงว่ะมาเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีนึงนะครับว่ามันจะตายหรือเปล่าข้างกล่องมีเขียนไว้ด้วยห้ามโยนห้ามวางตากแดดขอบคุณครับอ่ามาเริ่มกล่องแรกครับ กล่องแรกนะถุงแรกเออเรามาลุ้นกันว่าจะรอดหรือไม่น้องจะรอดไหม แพ็คมาดีมาก เสียวอย่างเดียวตาย อุ้ย นอนตายโอ้โหดี ตัวเลขตายครับโอ้ไม่นะอ่ะตัวที่สองอะ จะตายเถอะอย่าตายอย่าตาย เฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น โอ้ยอุ้ยรอดรอดน้องรอดอุ้ยน่าจะเป็นหูช้างอุ้ยโคตรสวยเลยทุกคนดูดิ เฮ้ยเฮ้ยมาว่ามาว่าตัวที่สามต่อไป ปุ๊บ อุ้ยรอดรอดรอดทุกคนตัวนี้ก็รอดว่ะดูดิโคตรสวย อย่ารู้ดูดูดูแต่น้องงอมงอมแล้วทุกคนตัวสุดท้ายอะ ปุ๊บ อู้ ตัวนี้ไม่รอดครับหูน้ำ โอ้น้ำน่าจะรั่วด้วยนะครับอู้เสียดาย ตัวนี้น่าจะสวยเหมือนกันโอ้น้องรอดสองตัวนะครับ ไม่นะมาดูกล่องถัดไปครับผม มาแล้วกล่องใหญ่ นี่มีเขียนด้วยห้ามโยนห้ามวางต่างต่างแดด <laughs> ต่างแดดเออขอบคุณครับมามาขอบคุณนะครับผมที่ส่งมาให้นะ ไม่รอดอีกแล้วทุกคนไม่รอดว่ะ สรุปคือประกาศนี่โอ้รอดสองตัว รอดสองตัวนะครับเออพี่พี่แกน่าจะส่งมาให้ห้าตัวนะครับผมอ่าก็ไม่เป็นไรนะ โอ้นี่จะส่งอันนี้มาด้วยรถบังคับเว้ย ไม่เงี้ยโอ้โหรถบังคับสองคันนะ ว้าวโอ้เป็นรถบังคับนะโอ้แกน่าจะไม่ได้เล่นแล้วก็ต่อไป โอ้ ดีดีเท่ดีนะมาพร้อมกับรีโมทนะสองคันเลยนะว้าวเซ่ ว้าว แล้วก็มีสายชาร์จแถมมาด้วยโอ้โห ดูสิ หนักๆเหมือนจะใส่ถ่านมาด้วยนะลองเล่นลองเล่นดูมันจะเล่นได้ไหม อ๋อน่าจะน่าจะไม่มีแบตคันนี้ดิลองคันนี้ อ้าวเงียบเงียบเลยอ่ะโอ้โหสรุปเลยก็คือน้อนรอดสองตัวนะฮะเออก็ขอขอบคุณพี่ชายด้วยนะผมนี่อ่ะคนนี้เลยก็ขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับที่ส่งของเล่นแล้วก็ประกาศมาให้ด้วยนะครับผมอ่าขอบคุณมากๆนะเอ้ยทักอะไรนักหนาโอเค เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าประกาศมันจะสวยแค่ไหนแล้วก็เดี๋ยวขอเอารถบังคับไปชาร์จไว้ก่อนนะแต่จะมาเล่นโชว์ว่าจะเล่นได้หรือเปล่าหรือว่าจะต้องซ่อม <laughs> ไป let's go แกะดูเมื่อกี้นี้สนิมสนิมกินโอ้อันนี้ใส่ถ่านนะครับนี่โอ้ my god <laughs> โอ้ว้าว โอ้ว้าวขาดเลยแต่ไม่เป็นไรนะก็คันนี้ก็สามารถโมได้ถ้าไม่ถ้าไม่เปียกถ้าไม่เปียกน้ำนะสามารถโมได้เดี๋ยวเรามาโมใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะ อี พี นี้เราก็ดูแค่ประกาศก็พอเออสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะส่งประกาศมาให้ผมรีวิวหรือว่าจะให้โปรโมทให้ก็ได้เลยนะติดต่อมาที่ไลน์ได้เลยนะ โอเคครับทุกคนก็คือว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่มีโหลหรือว่าไม่มีแบบโหลประกาศหรือว่าเป็นตู้ประกาศนะครับก็ไม่มีเลยต้องใช้ขวดแทนแล้วกันนะทุกคนอ่ะใช้ขวดไปก่อนเดี๋ยวเรามาแกะเลยนะครับผมอ่ะตัวแรกนอน นอนเกือบตายนะรู้ไหมมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะทุกคนแพ็คมาดีมากแต่ว่าพนักงานเขาน่าจะตากแดดเลยนอนก็เลยตายสามตัวเลยอาจจะเป็นเพราะว่าอุณหภูมิด้วยนะครับโอ้แพ็คมาดีมาก อ่า โอ้น่าจะเป็นโอ้โหสองซ้อนเลยว่ะอุ้ย โอ้ดูสิโอ้สวยนะธงชาติวะนี่ นอนลงไปในขวดนะ เอ้ยนอนไม่ลงอ๋อลงแล้วว้าว โอ้คนต่อไปโอ้น้ำแตก โอ้ โอ้ตัวนี้สวยตัวนี้สวยเลยว้าว ลงไปลงไปอยู่ในขวดนะ โอ้ย โอ้โอ้ my god แต่ว่าพี่แกบอกว่าส่งมาให้ผมเนี่ยจะมีสีทองแล้วก็เอออะไรอีกพลาดจริงๆถ้าไม่ตายนี่ก็คือแบบว่าโอ้ โหไม่ว่ามันมันแกล้งตายหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองแกะดูดิโอ้ยอันนี้น่าเป็น red dragon หรือเปล่าวะ โอ้ สีขาวครับ นี่เป็น red ไม่ โอ้โหนี่ไงทองโอ้ไม่โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ ตัวนี้ก็ตายโอ้โหไม่ต้องแกะก็รู้แล้วเสียใจว่ะ โหลดสองตัว เดี๋ยวไปหาอ่างมาใส่ให้ดูโอเคน่าจะโอเคแล้วแหละมา <laughs> มาตัวแรกเลยนอนไปลงไปเลยนอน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  ว้าวมันไล่มือไหมเนี่ย อืออื เย่อยู่นี่ ฮัลโหลฮัลโหลปีเตอร์ เฮ้ยเจ๊ดูดิดูดิโอ้โหโคตรสวยนะ ว้าว ว้าว เอ้าเอ้าเอ้า ตายเหรอ ตกใจตกใจนี่น่าจะเป็นหูช้างนะครับผม โอเคครับทุกคนมาตัวที่สองนอนลงไปเลย โอ้ตัวนี้ก็สวยนะดูดิโอ้ดูดิเจอกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะกัดไหมนั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  โอเคครับทุกคนก็สองตัวนี้ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าสามตัวนั้นไม่ตายก็ จะสวยกว่านี้นะ ก็สำหรับรถบังคับสองคันนั้นเดี๋ยวผมก็จะมา modify ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนนะแล้ว อี พี นี้ก็ชมประกาศไปแล้วกันก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็มีเพียงเท่านี้นะ see you again next time แล้วกันทุกคน bye goodbye.